สวัสดีครับ MotoGP นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ เห็นหน้ากันแทบทุกวันเลยนะครับ อาทิตย์นี้บอกแล้วว่าอาทิตย์นี้ยกให้มาร์คมาเกตไปเลยนะครับ ข่าวรถยนต์เกี่ยวกับซูซูกิยุติการผลิตในไทยนะครับ เปลี่ยนเป็นนำเข้าแทนก็ไม่ได้เล่านะครับ เครื่องยนต์ใหม่ของ Toyota นะฮะก็ไม่ได้เล่าเหมือนกัน มามาดูที่ลูอิส Hamilton นะครับ อดีตแชมป์โลกแปดสมัยของฟอร์มูล่าวันนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในการดู MotoGP เป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี กับมาร์คมาเกตด้วยนะครับ เขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วนะ ที่จะรอให้มาร์คมาเกตเนี่ยขี่ Ducati แข่งสักทีหนึ่งพร้อมกับปากหวานว่า Ducati เนี่ยเป็นรถที่เจ๋งมาโดยตลอด
ลูอิส Hamilton นะครับเขาบอกว่าสนับสนุนการตัดสินใจของมาร์ค มาเกซนะครับในการเข้าร่วมทีม Ducati MotoGP ซึ่งลูอิสเขาบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากเลยมาร์คขณะที่ลูอิส Hamilton นะครับเขาก็จะทำแบบมาร์ค มาเกซนะซึ่งลูอิสเขาบอกว่าเขาจะกลับมาสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งในฟอร์มูล่าวัน ทางด้านของ Hamilton เองนะครับหลังจากที่อยู่กับ Mercedes-Benz มา สิบสอง ฤดูกาลนะครับเขาจะย้ายเหมือนกันนะฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาจะย้ายไปเซ็นสัญญากับ Ferrari Hamilton เขาบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากเลยนะตัวเขาเองเนี่ยก็รัก MotoGP แล้วก็ตื่นเต้นนะครับกับอนาคตของกีฬานี้และก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้มามากมายแล้วล่ะจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Liberty และก็ Formula วันในช่วงที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งก็มีการเติบโตอีกมากมายเลยทีเดียวนะที่จะเกิดขึ้นในการแข่งขันและมันก็น่าทึ่งมากๆและการที่จะได้เห็นมาร์ค มาเกซเนี่ยขี่รถ Ducati มันก็เป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆเลยฉันชอบมากๆซึ่ง Ducati นั้นมันก็เป็นรถที่เจ๋งมาโดยตลอด Hamilton นะครับเขาก็เปรียบเทียบนะระหว่างตัวเขาอ่ะกับมาร์ค มาเกซในการย้ายทีมเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นแค่มุมมองของนักกีฬาและก็มุมมองนักบิดแล้วก็มุมมองของคนขับบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกคุณบางคนเนี่ยอาจจะทำงานมาเป็นเวลานานมันก็ดีเหมือนกันนะที่ได้มีอะไรใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆโต๊ะทำงานใหม่ๆผู้คนใหม่ๆและก็ความท้าทายใหม่ๆลูอิส Hamilton นะครับเขาก็พูดทิ้งท้ายว่ามันก็ยังมีเรื่องที่น่ากังวลอีกมากมายเลยทีเดียวที่รอเราอยู่หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งคุณก็ไม่แน่ใจหรอกเช่นคุณอาจจะไม่รู้ว่าเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆนั้นได้อย่างไรแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะและมันก็เยี่ยมมากที่เราได้รับการต้อนรับสู่พื้นที่ใหม่ๆและก็คิดว่ามันเจ๋งมากๆ Hamilton บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยรอไม่ไหวแล้วล่ะที่จะเห็นมาร์ค มาเกซขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นแล้วเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับในวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างลูอิส Hamilton เนี่ยที่มีความชื่นชอบใน MotoGP และก็รู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี ของมาร์ค มาเกซด้วยขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมกันมาณตอนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนาซีวิงของเรานะครับเราไม่ได้มีแต่ข่าว MotoGP อย่างเดียวนะครับช่องนาซีวิงของเราเนี่ยยังมีรีวิวรถให้ดูอีกด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรีวิวรถด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนาซีวิงนะครับสวัสดีครับ